สวัสดีครับพี่ๆท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อัปเดตนะครับเนาะต้นไม้ที่ชำไว้นะครับเนาะก็ได้หลายวันแล้วนะครับเนาะก็จะมาอัปเดตให้ดูว่า ต้นเขาเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะ ก็อย่างต้น เสน่ห์จันทร์นะครับเนาะเสน่ห์จันทร์เขียวต้นนี้ก็ก็ดีนะครับเนาะก็สดชื่นดีอยู่เนาะ ก็ยัง ดูรากเขาออกหรือยังก็ไม่รู้นะครับเนาะ รากเขาก็ยังไม่ออกนะครับเนาะ ก็ต้องรอนะครับเนาะ ก็จะมีพวก เสน่ห์จันทร์เขียวนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น โชคเก้าชั้นนะครับเนาะ ที่ได้ ชำไว้นะครับเนาะก็ ใบก็สดชื่นดีนะครับเนาะ ก็จะมีรากออกแล้วนะครับเนาะ แสดงว่ารากเขาเดินดีนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโชคเก้าชั้นนะครับเนาะ ที่ได้ ชำไว้เนาะก็ มี อันนี้ก็พิโลนะครับเนาะ พิโลหูช้างนะครับเนาะก็จะมีด้วยกันอยู่ สองต้นนะครับเนาะสองกระถางเนาะก็กำลัง สวยเลยนะครับเนาะ กำลังต้นเล็กอยู่เนาะก็มีสองต้นสภาพ ก็ดีนะครับเนาะก็ ใบเขาก็ อันนี้เป็น พันธุ์เขียวนะครับเนาะ ไม่ ไม่ด่างนะครับ อ่าก็จะเป็นสีเขียว อันนี้แยกหน่อมาจากต้นแม่ของเขานะครับ ส่วนพิโลหูช้างเนาะ แล้วก็มาอีกต้นนี้ก็จะเป็น เศรษฐีนะครับเนาะต้น เศรษฐีรวยทรัพย์นะครับเนาะไอ้ต้นนี้ที่ใบมันขาดขาดแหว่งแหว่งเนี่ย อ่าพอดี เขาตัดต้นไม้ล้มทับนะครับเนาะมันจะมีอยู่สองต้นนะครับเนาะเศรษฐีรวยทรัพย์เนาะ อ่าก็จะมีต้นนี้อีกต้นหนึ่งเนี่ย อ่าเหลือสองใบครับ อันนี้เป็นผลมาจากอ่า ตัดต้นไม้ล้มทับนะครับเนาะ ก็ได้เอามา แยกออกมานะครับเนาะใส่กระถางเลี้ยงใหม่นะครับเนาะ อ่าต้นนี้ก็ดีหน่อยเนาะมัน เสียหายน้อยนะครับเนาะ ก็ได้แยกออกกระถางมา ดูแลใหม่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นโชคเก้าชั้นนะครับเนาะ เนี่ยนี่ใบยาวก้านยาวเลยนะครับเนาะ ก็ได้ มา ใส่กระถางไว้เลี้ยงไว้นะครับเนาะก็รอเขา มีรากนะครับเนาะออกรากแล้วแทงหน่อขึ้นมาเนาะครับเนาะ ก็จะมีอีกอย่างนะครับเนาะอ่า นี่เลยครับนี่กำลังสวยเลย ก็เป็นต้น เงินไหลมานะครับเนาะอ่าสีสวยเลยนะครับเนาะ อ่าดูลายของเขานะครับเนาะ อืมก็ อันนี้ดูสิครับอ่าดูชัดๆเนาะสีเขาสวยมากเลยครับอย่างนี้ด่างสวยนะครับเนาะ สีเขาจะออกสวยอ่าส่วนอยู่ในนี้ก็จะเป็นเงินไหลมานะครับเนาะอันนี้ก็เหมือนกันเนาะ อ่าดู อันนี้ก็ได้อ่า เลี้ยงไว้นะครับเนาะ รอรอเขาโตนะครับเนาะ ใบเขาก็ อ่าออกสีกำลังแตกสีสวยเลยนะครับ นี่ก็เป็นเงินไหลมานะครับด่างชมพูนะครับเนาะ ก็กำลังสวยนะครับเนาะ บอนนะครับเนาะอันนี้ก็ บอนนะครับเนาะบอนหูช้างเนาะต้นเล็กๆอ่าแล้วก็มีพวก อันนี้จะเป็น อ่าบอนก้านดำนะครับเนาะ บอนก้านดำนี่ก็มีต้นเดียวนะครับเนาะกำลังอ่า เล็กๆอยู่นะครับเนาะกำลังเบบีเนาะ ส่วนที่ได้มาใหม่นะครับเนาะ ใหม่ๆมาอัปเดตให้ดูใหม่ๆก็จะเป็น ไอ้นี่นะครับเนาะ กวักนะครับเนาะต้นกวักมาได้มาต้นต้นต้นหนึ่งนะครับเนาะ ก็นี่ก็กำลังเลี้ยงไว้นะครับ กำลังสวยเลย นะใบกำลังอ่อนๆนะครับเนาะเพิ่งได้มาเมื่อ ครึ่งเดือนนะครับเนาะ ก็ได้มา แยกแยกเง่าไว้นะครับเนาะอีกเง่าหนึ่งเนาะไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นส่วนยอดนะครับเนาะ ส่วนยอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นออมนะครับเนาะออมชมพูนะครับ ออมชมพูที่เลี้ยงไว้ ใบเขาก็กำลังสวยนะครับเนาะ อันนี้ก็ที่ถ่ายลงคลิปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับเนาะก็เป็น ว่านนะครับเนาะเป็นว่านมงคลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้แย่แย้นะครับเนาะเนี่ย ที่ลงคลิปวันนั้นผมก็ได้ มาปักชำแล้วนะครับเมื่อวานนี้เนาะเป็นวันพุธนะครับเนาะ แต่ไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับเนาะ ปักชำได้ สี่สี่กระถางนะครับเนาะก็มี นี่ครับกำลัง สวยมากนี่ก็คือไม้แย่ๆนะครับที่ทำคลิปวันนั้น ก็ได้ตัดมานะครับเนาะมาแยกกระถาง เพาะชำขยายนะครับเนาะ ได้สี่ต้นนะครับก็รอดูนะครับว่าเขาจะ สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ ก็รอเขาฟื้นตัวนะครับเนาะ ก็จะได้เก็บสะสมไว้นะครับเนาะไม้พวกนี้เนาะก็เป็นไม้มงคลนะครับเนาะ ก็กำลังสวยนะครับเนาะ แล้วก็จะมี นี่นะครับเนาะหงสานะครับเนาะ อันนี้อบไว้ได้ประมาณสัก เกือบสองเดือนแล้วนะครับเนาะทีนี้ผมก็จะ เอาออกจากถุงนะครับเนาะ เพื่อที่จะมาตั้งไว้นะครับรากเขาก็คงจะ ออกมาแล้วเนาะก็จะได้ทำการเอาออกมาเลยนะครับเนาะ ก็ มีสามต้นนะครับเนาะ นี่ครับ อ่ากำลังต้นเล็กๆอยู่นะครับเนาะ อันนี้ก็คือหงสานะครับเนาะ หงสา ใบเขาก็ออกจะลายๆอยู่นะแต่ไม่ด่างนะครับเนาะไม่ใช่ด่างเนาะ อ่าโบราณว่าถ้าเขาออกลายๆอย่างนี้นะครับเนาะ อ่าก็จะมีคนมาเสี่ยงเสี่ยงโชคนะครับเนาะ ก็จะมาดูตัวเลขนะครับเนาะ ก็จะลายทุกนั้นนะครับเนาะนี่ก็ใบ ใบลายๆนะครับแต่ไม่ด่างนะครับ อ่ามันจะมีตัวเลขนะครับเนาะสำหรับนักอ่านักเสี่ยงโชคนะครับเนาะ ก็จะ มาขอกันนะครับ อ่าส่วนหงสานะครับมีอยู่สามต้นนะครับ อันนี้ก็คือหงสาเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ เอาไว้แค่นี้นะครับเนาะก็มาอัปเดตให้ ท่านผู้ชมดูก็ ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ